ไปต่อที่ลัคนากันย์กันครับผมเนาะดาวราหูของคนลัคนากันย์จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเริ่มเสียงแหบเสียงแห้งแล้วนะ Ronan the Accuser นะครับผมเอ่อ Let it all burn เนาะทำลายแม่งทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> แล้วโรนันก็เป็นพวกตัวไม่ดีใช่ไหมครับ พวกเนาะ accuser ก็คือผู้ฟ้องร้องนะครับผม Let it all burn เนาะเอาง่ายๆเลยคือไปที่ไหนทำลายดาวอื่นหมดเลยทำลายเผ่าพันธุ์อื่นหมดเนาะอันนี้เดี๋ยวจะมาพร้อมกับ Miss Marvel ภาคสองเดือนนี้แหละพฤศจิกาใช่ไหมไม่พฤศจิกาก็ธันวาเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมดู Miss Marvel เพราะที่นี่คือเพจหนังเนาะ <laughs> Ronan the Accuser นะครับผมก็คือบอกว่า let it all burn เนาะไปที่ไหนทำลายล้างหมดเลย เขาก็เลยบอกว่า remember that you can pass way without destruction จำได้ไหมว่าเดินทางเดินทางผ่านตรงเนี้ยแล้วไม่ทำลายล้างได้ปะอืม เขาบอกไม่ต้องทำลายได้ปะเออ ไม่ใช่แบบอะไรก็ขี้ฟ้องอะไรขี้แบบโอ้ยเนาะบอกเออให้มันแบบว่า ทำเหมือนคนปกติได้หรือเปล่าอ่าประมาณนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเราไปดูกันว่าทำไมไพ่มันจะตอบแบบนั้นไพ่ถึงออกมาแบบนั้นเนาะก็เพราะว่าคนลัคนากันย์ดาวราหูอยู่ปัตตนิ ต้องมองว่าปัตตนิมีราหูราหูคือความวุ่นวายความลุ่มหลงความมัวเมา ตกเข้าปัตตนิแปลว่ามันทำงานเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ลัคนาอยู่ปัตตนิจะประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วมันไปอยู่กับใครครับมันไปอยู่กับเจ้าเรือนพฤหัสห้าแปด ห้าแปดคดีความเนาะอ่ะขั้นสูงเรียนโทอ่ะอย่างเงี้ยนะครับห้าคือไหวพริบแปดคืออะไรเอ่ย อ่ะห้าคือศีลธรรมแปดก็คือมัวเมา ห้าคือวิชาการสติราหูคือไหวพริบนะครับเพราะนั้น Let it all burn มันก็เลยบอกว่าเมื่อราหูย้ายเข้ามาอยู่ในตำแหน่งที่ดีก็ Let it all burn ก็ทำลายล้างมันให้หมดก็คือใช้พลังของราหูในการที่จะทำเนาะแต่ Accuser เองโคนันเองเนี่ย ไอ้โรนันเองเนี่ยไม่ใช่โคนันโรนันเองเนี่ยถ้ามองว่าเขาเป็นพวกผู้ทำลายล้างเขาก็ใช้พลังของเขาในการที่จะปกป้องดาวของเขาถูกไหมเสริมสร้างพวกเขาเหมือนกันถ้าเรามองเขาเป็นราหูเขาก็ใช้ราหูในการที่จะสร้างอะไรของเขานั่นเองนะครับไพ่อาจจะบอกมาประมาณนี้เนาะทีนี้ราหูเข้าปัตตนิ เป็นยังไงบ้างราปีที่แล้วคนลัคนากันย์ตนุอยู่ตรงนี้คนลัคนากันย์ราหูเข้ามรณะ ปีครึ่งโรคภัยเกี่ยวกับเรื่องของประจำเดือนเรื่องเกี่ยวกับรังไข่มดลูกต่อมลูกหมากมีเป็นกันบ้างไหม อืม มีเป็นกันบ้างไหมโดยเฉพาะช่วงที่มฤตยูกำลังจะย้ายออกมีศูนย์แปดอยู่ตรงนี้ซีดรังไข่มดลูกมีกันบ้างไหมอ่าลองถามตัวเองนะว่านั่นแหละคือราหูตกมรณะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโรคแปลกๆติดโควิดไหมเออก็มีมฤตยูอยู่ใช่ไหมมีราหูอยู่ธาตุลมก็ได้อยู่เนาะเป็นโรคแปลกๆเป็นโรคเรื้อรังนะครับคนลัคนากันเมื่อปีครึ่งเนาะพอมันย้ายมานี่ถามว่าดีขึ้นไหมผมตอบเลยว่าดี ผมไม่ทำนายแบบคนอื่นนะว่าราหูราหูมรณะแปลว่าปีที่แล้วคุณโคตรดี เขาจะทำนายว่าราหูตกมรณะของคนลัคนากันโคตรดีเพราะความวุ่นวายมัวเมาไปตกเสีย แต่ถ้าเมื่อกี้ผมถามว่าคุณเป็นโรคพวกนั้นไหมคุณมีซีสต์รังไข่มดลูกไหมคุณมีเรื่องโรคประหลาดไหมคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ไหมถ้าคุณตอบว่ามีนั่นคือผมทำนายถูก นะอ่ะปีนี้มันก็ต้องกลายเป็นว่าปัตตนิราหูย้ายเข้าปัตตนิถือว่าดีขึ้น นะครับถ้าฟังตามทันเนาะถ้าปีที่แล้วแย่ปีนี้ดีขึ้นปีครึ่งนะครับราหูตกปัตตนิมีเรื่องของงานใหม่ๆมีเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยวมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงคู่ครองได้ไหมเอาแล้วมันจะดีเหรอ <laughs> ก็มึงมีกิ๊กนี่ อืมมีกิ๊กแล้วมีความสุขก็มีไปสิเนาะอ่ะเนาะถ้าคนอื่นเขาทำได้ก็ให้เขาทำไปอืม <laughs> เนาะเอ้ยงงอ่ะ ก็เห็นมันเขียนกันตลอดเลยเนี่ยเอามาแปะถ้าคนอื่นเขาทำได้เราไม่จำเป็นต้องทำได้ให้เขาทำไปอืมเพราะกูเป็นราหูเนาะจะไปทำเหมือนเขาทำไมอืม <laughs> นี่คือคำพูดจากพวกราหูให้ถ้าเขาทำได้ให้เขาทำไปกูไม่ต้องทำเพราะกูไม่เหมือนเขาอ่ะโอเคเนาะ <laughs> ดูช่องนี้ก็มีตลกตลกอ่ะอ่ะเนาะราหูตกปัตตานีถือว่ามันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของ มีมีกิ๊กได้ไหมมีความลับได้ไหมอ่าเนาะสามหกสี่สองหนึ่งสี่เป็นสี่แปดปากจัดขึ้นไหมอ่าประมาณนั้นเนาะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการที่จะต้องไปทำเกี่ยวกับเรื่องของ ต่างประเทศได้ไหมเดินทางได้ไหมโลจิสติกได้ไหม มีคนแปลกๆเข้ามาในชีวิตได้ไหมเจอคู่ครองได้ไหมได้นะถือว่าคนลัคนากันจะเจอราหูเป็น คู่ครองได้นะครับ เออ แค่นี้ก็ดีใจแล้วสิเห็นแววตานะส่งสายตามาอาจารย์พูดแบบนี้หนู หนูลงจากคานได้แล้วอืม ก็โอเคแหละครับคานกันลงมานะอ่ะลัคนากันนะครับเพราะนั้นถือว่าราหูย้ายเข้ามาดีนะครับทีนี้มาดูเรือนเขาว่าในลัคนาของคนลัคนากันเนาะเออคนลัคนากันเนี่ย ถ้ามีราหูในดวงเกิด อยู่ในตนุเลยย้ายไปปัตตานีอ่ะถือว่าโอเค เสมอกันเลย ศีลเสมอกัน <laughs> ราหูเหมือนกันตัวเองเป็นราหูอยู่แล้วย้ายเข้าปัตตานีอ่ะก็ไปตัวเองอาจจะเป็นคนที่วุ่นวายกับตัวเองอยู่แล้ว ถือความวุ่นวายเป็นยิ่งสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นตัวเราเองไง ย้ายเข้าไปปัตตานีอ๋อ ไปไปฝั่งนู้นนิดนึงอ่าไปวุ่นวายกับฝั่งนู้นนิดนึงเนาะราหูเป็นกระดุมพระเนาะ เอ่อราหูล่วงทรัพย์เนาะแต่เป็นอุจจาวิราชราชาโชคปกิณโชคแสดงว่าหาเงินเก่งหาเงินง่ายแล้วก็ใช้เก่งด้วยอืมเนาะประมาณนั้นแล้วมัวเมาลุ่มหลงด้วยเพราะว่ามันเป็นสามกับหกมันเป็นเจ้าเรือนหกเจ้าเรือนหกเป็นเจ้าเงินการเงินความสวยงามมีราหูอยู่เพราะฉะนั้นคนนี้หาเงินง่ายหาเงินเก่งแล้วก็มัวเมาลุ่มหลงรักอะไรชอบอะไร ก็ระวังจะเทเงินไปทางนั้นไปตกอยู่ในเรือนปัตตานีอ่ะก็ไม่เสียหายอะไรเนาะก็ถือว่าเรามีวิชาความรู้ในการทำเงินเรามีไหวพริบในการทำเงินเรามีไหวพริบในการที่จะเอาตัวรอดอยู่ได้เข้าไปตกอยู่ในเรือนปัตตานีก็แปลว่า อ เอส อะไรนะ ชอเลาะเนาะอีอชอเลาะเป็นที่หนึ่งอืมเนาะสามารถที่จะใช้ความเป็นราหูเนี่ยเข้าไปกระแสะกระแสะหาลูกค้านู่นนี่นั่นได้อ่าเนาะประมาณนี้เนาะราหูอยู่ในเรือนของสัจชะวุ่นวายเกี่ยวกับคนรอบข้างอยู่แล้วเป็นมหาอุดด้วยโอ้ยิ่งมีใครแบบว่าน้ำตาหลงน้ำตาไหลมาเนี่ยอีพวกนี้แบบว่า ไม่ได้อะอดช่วยไม่ได้เนาะเป็นพวกสายเปย์ไงแล้วบางทีเพื่อนเพื่อนพูดยังไม่ทันอะไรเลยอันนี้คิดแทนเพื่อนไปหมดละเนาะระวังเนาะเพื่อนเขาทะเลาะกัน <laughs> มาอีกแล้วนี่ นิยามคำคมมึงมาอีกแล้วเพื่อนเขาทะเลาะกันกูก็เข้าไปเสือกสุดท้ายแล้วเขาดีกันกูเลยกลายเป็นหมาอืมนะ <laughs> เออมันต้องใช้อย่างนี้ใช่ป่ะ <laughs> แล้วก็ตรงอ่ะราหูตกสัจชะมหาอุดเนี่ยเพื่อนมันทะเลาะกันเสร็จแล้วไปปัตตานีกูเลยกลายเป็นหมาเลย <laughs> เนาะเรื่องของมันคือเรื่องของกูอ่าเนาะเพราะฉะนั้นถือว่าเสือกได้เสือกเอาอ่าถ้าเสือกไม่ได้อยู่เฉยๆนะราหูสัจชะเป็นคนที่ชอบวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องคนรอบข้างแล้วเข้าปัตตานีอ่ารู้จักใช้ความเสือกมาทำงานก็ดีเนาะเอออาจจะแบบไปทำงานเกี่ยวกับพวกคู่สร้างคู่สมเนาะจับคู่เสี่ยงทายอะไรอย่างเงี้ยอืมเนาะราหูตกพันธุไม่อยู่กับบ้าน เนาะไม่ชอบอยู่กับบ้านชอบจะออกจากบ้านนู่นนี่นั่นชอบทำงานเกี่ยวกับการเดินทางเนาะอ่าแต่งบ้านแปะอ่าไปตกอยู่กับปัตตานีอ่าถือว่า อ่าได้เวลาออกไปล่าเหยื่อแล้ว <laughs> เนาะราหูเป็นทุนเดิมในชีวิตเป็นพันธุเป็นคนไม่นิ่งอยู่แล้วเข้ามาอยู่ในปัตตานีก็มันก็ไม่นิ่งนะราหูตกอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารเป็นมหาจักรคนนี้ ความเป็นมหาจักรทำลายปุตตะ นะทำลายความเป็นมาทีหลังเพราะฉะนั้นเป็นคนที่วุ่นวายกับบริวารมากบริวารยิ่งเข้ามายิ่งชอบวุ่นวายกับเขาตกปัตตานีก็ทั้งบริวารเอาบริวารมาเป็นผัวเอาบริวารมาเป็นเมียได้ไหมเออก็เรียกว่าวุ่นวายไปเรื่อยๆอ่ะส่วนใหญ่คนลัคนากันย์ดาวฝั่งเนี้ยจะเข้าไปอยู่ในเรือนปัตตานีคู่ของในหุ้นส่วนนั่นหมายความว่ามันมีความที่แบบเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ใช้ราหูเป็นมันก็จะเหมือนกับว่าการวางตัวเนาะการวางตัวต่อการเงินญาติพี่น้องคนในบ้านบริวารของเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นราหูที่ใช้มันเป็นไหวพริบไง คุณใช้ไหวพริบในการวางตัวต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นราหูตกปัตตะมหาจักรเป็นคนที่แบบว่าเรื่องของญาติพี่น้องเรื่องของบริวารก็เข้ามาเป็นธุระของตัวเรา ราหูตกอริล่ะเกิดมาราหูตกอริโอ้โหยุ่งเรื่องชาวบ้านเขาไม่ได้เลยนะเพราะว่าราหูตกอริเป็นเกษตรบดีปกิณโชคด้วยเนาะเวลาที่แบบคนลัคนากันย์มีราหูตกอรินี่เวลานิ่งนิ่งเป็นเรือเกลือ เวลาจะเสือกเสือกเป็นเรื่องเป็นเรื่องใหญ่อืมใช่ปะ พูดอย่างนี้จะให้เข้าใจเพราะว่ามันเป็นปกิณโชคไงเวลานิ่งนิ่งมากอืมเนาะแต่เวลาที่จะไปใช้ความเป็นเกษตรบดีและกินโชคในการที่จะลุยนะครับตกอยู่ในเรือนปัตตนิแปลว่านิสัยเดิมเป็นคนที่อาจจะแบบเอาเรื่อง เอาเรื่องเข้าปัตตนิเอาเอาจริงอ่าประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าตีความทำนายในด้านที่เสียนั่นหมายความว่าคนนี้มักจะมีปัญหาเกี่ยวกับราหูมักมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์มักมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง เข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิก็แปลว่าอาจจะไม่มีปัญหาพวกนี้มากมายนะครับถือว่าดาวย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนที่ดีขึ้นแต่ก็อาจจะติดปัญหาเดิมเข้ามาบ้างอ่าราหูตกปัตตนิไปปัตตนิก็ นั่นแหละชีวิตนี้ชอบเป็นเขาเรียกอะไรนะปล่อยสามีให้อยู่คนเดียวไม่ได้ปล่อยภรรยาให้เดินช้อปปิ้งเองไม่ได้ต้องไปถือกระเป๋าให้เป็นบ้าอะไรต้องไปถือกระเป๋าให้เขาก็มีมือมีตีน <laughs> เฮ้ยอย่าใช้ความรู้สึกส่วนตัวสิครับเออเนาะก็แปลกเนาะ อืมผู้หญิงเขาก็มีมือมีตีนเขาช่วยเขาถือกระเป๋าทำไมก็ไม่รู้อ๋ออย่าอย่าไปฟังมันเนาะอย่างนี้ความคิดคนไม่มีคู่อ่ะ <laughs> ไปต่อที่ราหูตกมรณะอืมราหูตกมรณะเพราะคนนี้มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับราหูในชีวิตนะครับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกนะรังไข่ประเภทว่าสืบพันธุ์มีเรื่องอะไรแปลกๆเข้ามาในชีวิตเป็นคนที่แบบว่าคิดแล้วไม่ทำเนาะคิดแล้วก็ลืมไม่อยากทำแล้วมาตกอยู่ในเรื่องของปัตตนิถือว่าก็อาจจะทำนายว่าโรคต่างๆอาจจะเกิดมา แล้วแต่ว่าไปเกิดกับคู่ครองของคุณ ความเป็นมรณะไปอยู่ในคู่ครองเออเฮ้ยมันถ่ายด้วยมันถ่ายกันได้ด้วยเหรอถ่ายทอดกันได้ด้วยเหรอเออเนาะความเป็นอริไปตกกับคู่ครองความเป็นมรณะไปตกกับคู่ครองเออ มันอาจจะทำนายว่าความเป็นอริอุปสรรคต่างๆไปเกิดในสามีภรรยาและหุ้นส่วน ความเป็นมรณะโรคภัยไข้เจ็บต่างๆไปเกิดในสามีภรรยาและความเป็นหุ้นส่วน เนาะตีความแบบนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าราหูจากเรือนแย่ก็คือในชีวิตเราอ่ะเราปีทั้งเราทั้งชีวิตเนี่ยเรามีโรคประจำตัวแต่พอราหูตกปัตตนิอ่ะปัตตนิมีโรคประจำตัวด้วยอ่ะตีความแบบนี้เนาะ ราหูตกสุภะเนาะคุณเป็นคนที่เป็นราหูสุภะเป็นนิจด้วยหมายความว่าคดีความเกี่ยวกับบ้านได้ที่คนที่ตัวเห็นกับตัวเชื่อคนง่ายหูเบาเป็นเรื่องที่มีความสุข เมื่อมันเป็นเรื่องที่มีความสุขตกปัตตานีก็ยิ่งมีความสุข จะดีป่ะวันนี้ <laughs> แปลว่ามันคิดแบบ คืออาจจะเป็นคนที่จับข้อด้อย ข้อที่มันเป็นปมแล้วเอาปมขึ้นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เออหากินกับปมหากินกับข้อด้อยประมาณนั้นอ่ะโอเคป่ะสุภาพคือความสุขความเจริญความสุขความเจริญที่เป็นนิจนั่นคือความสุขเจริญที่ เชื่อคนง่ายหูเบาใช้ความเชื่อคนง่ายหูเบามาสร้างผลิตภัณฑ์ของตัวเองในการเป็นหุ้นส่วนไงอ่าอย่างเช่นเชื่อคนง่ายหูเบาใช่ป่ะเป็นคนที่เชื่อคนง่ายหูเบาเราเชื่อเขา เออว่าสินค้าตัวนี้อ่ะสมมติว่ายาตัวนี้จะรักษาโรคมะเร็งได้ เราก็เลยเข้ามาเป็นปัตตานีก็ซื้อมาทั้ง เป็นกุลุตเลยปรากฏว่าเจ๊ง เอออธิบายแบบนี้ถูกไหมราหูเป็นสุภาเราคิดว่าสิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นสิ่งที่ดีแล้วเข้ามาปัตตานีก็ต้องระวัง อืมเนาะเข้ามาปัตตานีเพราะว่ามันมันเป็นนิดมาไง มันเป็นนิดในสุภามามันเข้ามาปัตตานีระหว่างในพื้นดวงเองเราอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เออ ราหูไม่ดีราหูเป็นนิดเนาะบางทีเราก็แบบว่า ใครพูดอะไรเราก็คอยตามคดีความเกี่ยวกับบ้านได้ที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเชื่อคนง่ายหูเบาใช่ไหมครับเชื่อคนง่ายหูเบาเป็นราหูที่ไม่ใช่ราหูเนาะเป็นราหูที่เหมือนกับถอดคาบออกไปเป็นเสาแล้ว อะไรประมาณเนี้ยเนาะแล้วมันก็ไปอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยงั้นเชื่อคนง่ายหูเบาเป็นนิสัยเดิมไปตกปัตตานีก็ต้องระวังในเรื่องของธุรกิจของเรานะครับราหูตกกัมมะอ่ะปกิณโชคถือว่าดีอยู่แล้วใช่ป่ะเป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์ทำงานเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วก็ ชอบเดินทางเนาะไปเติบโตในที่ไกลเข้าอยู่ในเรือนของปัตตานีอ่ะก็เป็นเอาพวกนี้มาเป็นธุรกิจของคุณหรือไปเป็นเรื่องที่คุณจะต้องจัดการต้องทำอ่ะถือว่าดีราหูเป็นลาภะลาภผลที่ได้มาแปลกๆไม่เหมือนใครลาภผลจากการเดินทางเข้ามาเป็นปัตตานีอ่ะก็ถือว่าดีเนาะถือว่าเป็นเรื่องของคู่ครองหรือส่วนเดินทางไปเดินทางมาอ่ะได้ กิ๊กใหม่ ทำงานไปทำงานมาได้กิ๊กใหม่อืม กิ๊กมาราหูก็เลยปัตตานีวุ่นวายเลยไงว้าวุ่นไงว้าวุ่นอืมเนาะ ประมาณนั้นราหูเป็นวินาศล่ะ ราหูในดวงเกิดเป็นวินาศแล้วเป็นป่าด้วยหยาบช้า นิสัยเอาเปรียบญาติพี่น้องตัวเองไม่ซื่อสัตย์ตกวินาศมันจะพาซวยเนาะถ้าเอานิสัยแบบนี้มาใช้มันจะทำให้เราวินาศ หรือความเป็นประตกวินาศก็แปลว่าเราเป็นคนดีเราไม่เป็นคนหยาบช้าเราไม่เป็นคนเอาเปรียบญาติพี่น้องของเรา นะครับไปตกปัตตานีก็ก็ถือว่าปีนี้น่าจะดีขึ้นหรือจะมีคนนิสัยแบบแปดปะเดินทางจากทางไกลเข้ามาเป็นคู่ครองกับเรา อืม ก็คงต้องระวังว่ามันเป็นแปดปะถ้าอย่างเงี้ยจะถามว่าถ้ามีแฟนตอนเนี้ยแล้วแฟน แล้วหนูอ่ะหนูอะเนาะมีราหูเป็นวินาศแล้วราหูย้ายเข้าปัตตานี หนูจะเอาเขาเป็นแฟนไหมคะ อืม หนูก็ไม่เอาค่ะ อืม หนูไม่เอาค่ะ เพราะว่าราหูมันตกวินาศเนี่ยเนาะมันมาจากที่ไกลโอ้ยวุ่นวาย แล้วเข้ามาปัตตานีด้วยอาจจะมีเกณฑ์คนชนิดแบบนั้นเข้ามาในชีวิตเรา เราก็ไม่เอาดีกว่า เพราะว่าแค่ราหูธรรมดาบางคนยังบอกว่าไม่ดี เกิดเป็นราหูปะย้ายเข้ามา มันก็ทำลายเราได้ใช่ปะอืม เราก็ไม่เอาไม่อยากเสี่ยงกับคนที่แบบ เออดูไม่มีเครดิตอะไรอย่างเงี้ยเนาะสู้รอ รอดาวอะไรสามหกสี่สองหนึ่งสี่เราเป็นดาวพุธเราพุธ รอดาวศุกร์เข้ามาดาวเอาแต่มันเป็นดาวเล็กเนี่ย เราก็อาจจะรอดาวเสาร์เหรอได้นะเราเป็นพุธพุธไปเจอกับเสาร์เป็นคู่ผลประโยชน์กันเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้มีคนมาคบอย่าพึ่งถ้าเป็นราหูอย่าพึ่งคบเพราะราหู ถ้ามาจากปะด้วยก็ไม่โอเคเนาะอ่าเนาะมาจากลิมาจากมรณะมาจากนี้อ่าอย่างน้อยก็มีสี่เรือนเนี้ยที่ไม่โอเคอย่างอื่นถ้าเข้ามาคบโอเคนะคะอ่านะครับนี่คือลัคนา กันเนาะราหูมาจากเรือนต่างๆเข้าปัตตานีถือว่า ด้วยการย้ายเข้าปัตตานีถือว่าดี นะครับถือว่าดีครับสวัสดีครับ